สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Forza Horizon ห้า นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Quest Festival Playlist ตัวซีรีส์ที่ สิบ นะครับฤดูสปริงนะครับผม ก็จะได้รถคันนี้นะครับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ นี้นะครับ อ่ะ ก็เลเวลเก้าขึ้นไปนะครับนี่ทำเนื้อเรื่องตัวนี้ได้เนาะเล่นเนื้อเรื่องไปนะครับทำ quest ตัวนี้ได้นะครับผม ก็ quest ตัวนี้นะครับจะเป็น quest Hot Wheels นะครับปลดล็อก rank Elite ก่อนนะครับในคลาส เอส สอง ในโหมด map ของ Hot Wheels นะครับ quest ถัดมานะครับเป็นสี่ quest ย่อยด้วยรถโลตัสนะครับผม ตัวนี้นะรถที่ใช้นะครับ quest ที่หนึ่งเอาคันนี้ออกมาขับเลยนะครับ แล้วก็ใช้จูนนี้นะครับพี่จูนจะอยู่ขวาบนนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะโอเคเอามาขับแป๊บนึงนะครับมันจะผ่าน quest แบบนี้นะครับใครไม่ผ่านให้ลอง logout แล้วก็เข้าใหม่ดูนะครับแล้วก็รีคอมเนาะตัวนี้นะครับวิ่งที่สามร้อยยี่สิบสองนะครับที่ตัวดูนัสนะครับหรือว่าทะเลทรายนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะให้เราวิ่งตรงถนนเส้นซ้ายมือนะครับ โอเควิ่งให้ได้สามร้อยยี่สิบสองเนาะ ถัดมาครับสามสะสม Ultimate Air นะครับสิบครั้งก็คือขับกระโดดดึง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 ไปดึงมานะครับให้มันได้ Ultimate นะครับกระโดดสูงๆเลยนะฮะมันจะได้ skill ตัว Ultimate Air ตรงนี้นะครับ แบบนี้ skill นี้ขึ้นสิบครั้งนะครับเป็นอันเสร็จนะครับ ถัดมาครับชนะด่าน Street Race นะครับ มีวิธีการง่ายๆนะครับก็คือให้เรามาที่ อี เอส ซี นะฮะ อี เอส ซี เสร็จปุ๊บมาที่ Creative Hub นะครับเลือก P Event Lab นะครับแล้วก็ Blueprint ตรงนี้นะฮะจากนั้นให้ไปที่สองนะครับ Training Today แล้วก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ Lotus นะครับรูป Lotus เลย โอเคหาไม่เจอเอาโค้ดตัวนี้ไปกรอกนะครับตรงช่อง search ด้านล่างนะฮะ โอเคครับแป๊บนึงมันจะผ่านทันทีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแข่งกับบอทนะครับยากสุดเนาะชนะสองครับสามตานะครับเราจะแต้มสีฟ้าบอทแต้มสีแดงนะครับทำยังไงก็ได้ให้แต้มสีฟ้านำบอทนะครับสองตาขึ้นไปเป็นอันผ่านนะครับผม ใครไม่ปลดล็อกให้ไปดูคลิปนี้นะครับสอนปลดล็อก Hall of Fame นะครับ ใช้เป็น เอ็น เอ็กซ์ นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ โอเคก็ขับไปเลยนะฮะจะเห็นว่าแต้มเราเป็นแต้มสีฟ้านะครับทางขวามือตามที่ผมบอกไปเนาะ แบบนี้นะครับอันนี้ผมได้เลเวลที่สองเนาะบอทจะเป็นแต้มสีแดงนะครับถ้าเจอทีมดีหน่อยก็จะเกาะกลุ่มกันแบบนี้นะครับ เจอแย่หน่อยก็อาจจะชนกันตั้งแต่เริ่มเลยแล้วก็แพ้บอทไปนะฮะ ตัวนี้เป็น Event Lab นะครับ Event Lab ก็จะเป็นด่านที่คนอื่นเขาสร้างขึ้นมาแล้ว จี เอ็ม เอามาให้เราเล่นนะครับด่านอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รถที่ใช้จะเป็นตัวนี้ฮะ Sport Quattro นะครับ หรือใช้คันไหนก็ได้แต่ว่าแต่งให้เป็น บี เจ็ดร้อย นะครับ ลองไปหาดูนะ บี เจ็ดร้อย นะครับ อันนี้ใช้จูน บี เจ็ดร้อย เนาะ มันเป็นด่านทางถนนดำนะครับ ใช้คันไหนก็ได้ บี เจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นกระโดดไกลนะครับ ให้ได้ สามร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ คลาส เอส หนึ่งเก้าร้อย ใช้คันไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ สามร้อยสี่สิบ นะครับ เป็นวิ่งมาไกลๆเนาะ ใช้เป็นมันต้า สี่ร้อย นะฮะ ที่ผมเลือกใช้นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ โอเค ก็ขับไปเลยนะครับ ให้ตรงนี้มันได้ สามร้อยสี่สิบ นะครับ เนี่ย ตรงกระโดดเนินนี้นะ ขึ้นปุ๊บ อ่ะ มันก็จะมีเลขข้างล่างให้เราดูนะ แล้วก็ดูนะครับว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ จนกว่าจะผ่านเลยเนาะ อ่ะ ได้ สามสี่หก นะครับผมวันนี้เป็นอันผ่านนะครับ ถัดมาเป็นทำความเร็วสูงสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นวิ่งนะครับ ก็คือวิ่งจากซ้ายไปขวานั่นแหละเนาะ ให้ได้ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ รถ บี เจ็ดร้อย นะฮะ อ่ะ ใช้เป็นของตัวนี้นะครับ คันนี้เลย ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับ เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ จุดนี้ครับ อ่ะ ก็ขับไปเลยนะฮะ ให้สังเกตเลขด้านล่างนะครับ พยายามเลี้ยงตัวเลขเนาะ เจอเส้นสีแดงนี้ให้เบรกนะครับผม แล้วก็เลี้ยงไป โอเค วิ่งจากไปฝั่งหนึ่งมาหาไปฝั่งหนึ่งนะครับ นี้เลย ฟึบ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก โอเค ถัดมานะครับ เป็นแข่งกับบอทนะครับ ให้ติด top หนึ่งถึงสาม นะครับ ในสามด่านนี้เนาะ มันจะแข่งสามด่านนะครับ พอกดเข้าไปตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะมีสามด่านขาวงอกมาให้เรานะครับ เป็นเหมือนอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ทั้งสาม quest เลยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับ พยายามแข่งให้จบก่อนเนาะ ใช้เป็นตัว Extreme นะครับ ตัวเลขหกนี้นะครับ ที่เป็นได้มาจาก quest เมื่อกี้เนาะ แล้วก็จุดนี้นะครับ หรือใช้คันไหนก็ได้นะครับ ที่เป็น Extreme E นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ตามผมก็ได้ ขอแค่เลือกใช้เป็นรถ Extreme E รถตัวไฟฟ้านะฮะ อ่า นี่ด่านที่สองนะฮะ ด่านที่สอง โอเค นี่ด่านที่สามนะครับ ตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเป็นใช้รถคันใหม่เนาะที่ได้จาก quest เมื่อกี้มาเหมือนกันนะครับ หรือใครใช้คันเดิมก็ได้อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ ก็จะเป็นสามตัวออกมาอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ สามด่านขาวเหมือนกันเลย ใช้เป็นหนึ่งสองห้านะครับ แล้วก็จูนี้นะครับ โอเค สามด่าน โอเค เรียบร้อยนะฮะ อ่านี้ผมได้ที่สี่เนาะ ตัวนี้นะครับ เป็นแข่งกับบอทเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช้รถ Extreme E แล้วนะ จะใช้เป็นคันอื่นนะครับ นี่ด่านอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็น เอส สอง นะครับผมใช้เป็นรถไฟฟ้านะ ก็กดเข้าไปจะมีสามด่านแบบนี้นะครับ ใช้เป็นโลตัสได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้จูน quest แรกได้เลย quest ที่เราทำตั้งแต่แรกเลยสี่ quest ย่อยนะฮะ จูนเดียวกันได้เลยนะครับ ก็ขับไปเลยให้มันได้ที่หนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นอันเสร็จ อ่ะตัวนี้เป็น quest หาสมบัตินะครับ ได้รถ อี วี นะ ก็ทำกี่ดาวก็ได้นะครับ ตรง Trailblazer ตรงนี้นะครับ ที่นี่เท่านั้นนะที่ผมจะบอกนี้นะฮะ เขาบังคับนะครับ เอาตรงนี้เลย Sand and ตรงนี้นะฮะ Sand and Deliver นะครับ ตรงนี้เลย วิ่งไปก็ได้นะครับ เท่าไหร่ก็ได้ กี่ดาวก็ได้ แต่ขอให้มันทำแล้วมันได้ดาวเนาะ แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เสร็จ แล้วก็จะปลดล็อกวงแดงมาให้เราตรงนี้นะ แล้วก็ขับมา มันจะมีตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นรถเข็นนะครับ คันเล็กๆเนาะ ก็ชนหีบเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้หีบตรงนี้นะฮะ หาไม่เจอ ข้างรถเข็นนะครับ ก็ขับไปชนได้เลย ตึ้ม ตัวนี้เป็นถ่ายรูปรถนะครับ โลตัสคันที่เราไปทำ quest มาแหละ เอามาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับ ถ่ายตรงนี้เลย ตรงหอคอยนี้นะฮะ จะเป็นอันผ่านนะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ จากนั้นนะครับ ก็ให้กด P เข้าโหมดถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ Enter ถ่ายรูปนะฮะ ให้ติดทั้งหอคอยแล้วก็รถนะครับ ซึบ อ่ะ เรียบร้อย ตัวนี้เอาตัวรอดนะครับ สามสิบคนสุดท้ายนะครับ พอกดเข้าไปเล่นเนาะ มันก็จะมีให้เราไปแข่งรถนะครับ เก็บรถไปเรื่อยนะครับ สามสิบคนสุดท้ายเนาะ ตัวนี้นะครับ เป็นขับห้ามชน แล้วก็มีจับเวลาด้วยนะครับ ถ้าเป็นสีทองเราไม่ต้องเล่นก็ได้นะ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ อ่ะ ถัดมาครับ เหมือนกันเลย ตัวนี้ขับห้ามชนจับเวลานะครับ โอเค ก็กดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ ข้างในเนาะ ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ